ช่วงนี้ปุ๋ยมีราคาค่อนข้างที่จะสูง การทำยูเรียน้ำวิธีนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาใช้ทดแทนตัวของยูเรียที่เป็นเคมีเพื่อว่าเราจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตทางด้านใบทำให้ใบเขียวมียอดที่สมบูรณ์แข็งแรง วิธีการทำนะครับถั่วเขียวแล้วเทลงไปในไหไว้เลย หั่นสับปะรดทั้งเนื้อทั้งเปลือกนำมาใส่ในไหเติมกากน้ำตาลลงไป ห้าร้อยซีซี ตามด้วย อี เอ็ม ห้าร้อยซีซี ช่วยในการเร่งปฏิกิริยาในการย่อยสลายเติมจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเข้าไป เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของยูเรียน้ำของเราปิดด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ จะเป็นการให้อากาศเนี่ยสามารถถ่ายเทได้บ้าง ใช้เวลาในการหมักเป็นเวลาหนึ่งเดือน เราจะใช้ปุ๋ยยูเรียน้ำเนี่ย ยี่สิบซีซี ต่อน้ำสิบลิตร ใช้งานได้ทั้งการฉีดพ่นและการลดใช้กับพืชผักสวนครัวที่ต้องการการเจริญเติบโตในช่วงแรก เป็นวิธีที่ง่ายลดต้นทุนในการผลิต การทำยูเรียน้ำสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยยูเรียน้ำนะครับ ปุ๋ยยูเรียน้ำนี่ก็คือเป็นปุ๋ยยูเรียที่ทำขึ้นมาจากการหมักวัสดุอินทรีย์ต่างๆ เพื่อที่จะมาใช้ทดแทนตัวของยูเรียที่เป็นเคมี เพื่อว่าเราจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ช่วยในการลดต้นทุน ซึ่งตัวปุ๋ยยูเรียเนี่ยจะมีประโยชน์ในการทำการเกษตรเป็นอย่างมากโดยทั่วไปแล้วปุ๋ยยูเรียเนี่ยก็จะมีสูตรที่เป็นเคมี สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ส่วนนี้จะมีธาตุไนโตรเจนนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตเรื่องของใบเรื่องของยอดนะครับจุดประสงค์ของการทำยูเรียน้ำก็จะมาใช้ในการลดต้นทุนในการทำเกษตร โดยเฉพาะเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยสูง ปุ๋ยยูเรียน้ำเนี่ยครับก็คือจะมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตทางด้านใบทำให้ใบเขียว แล้วก็เจริญเติบโตได้เร็ว มียอดที่สมบูรณ์แข็งแรง เราก็จะนำส่วนประกอบที่มีโปรตีนค่อนข้างที่จะเยอะมาหมักทำเป็นปุ๋ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งจากพืชและจากสัตว์ วันนี้เราก็เลยจะใช้เป็นถั่วเขียว หรือพืชตระกูลถั่วอย่างอื่นก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ การทำปุ๋ยยูเรียน้ำนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมาก็คือวัตถุดิบที่เราจะทำเป็นถั่วเขียว เราจะใช้ หนึ่งกิโลเป็นที่มาของโปรตีน ตัวนี้ อี เอ็ม จะใช้ ห้าร้อยซีซี ก็มีกากน้ำตาลอีก ห้าร้อยซีซี สับปะรดประมาณ หนึ่งกิโล แล้วก็จะมีภาชนะในการหมัก ซึ่งตัวของภาชนะในการหมักยูเรียเนี่ยควรที่จะเป็นภาชนะดินเผา ซึ่งการหมักยูเรียเนี่ยจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่กัดกร่อนเป็นกรด ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นไหนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีมีดจะใช้หั่นสับปะรดก็มีไม้คน มีกระดาษนะครับไว้ปิดปากไหส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ เราจะใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของยูเรียน้ำ ตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ
ทำไมเราต้องใช้สับปะรดครับ
เหตุที่เราต้องใช้สับปะรดนะครับ เพราะว่าตัวสับปะรดเนี่ยจะมีจุลินทรีย์หลายชนิดที่อยู่บริเวณตาสับปะรด ซึ่งเราจะอาศัยจุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยเป็นตัวช่วยในการเร่งกระบวนการการย่อยสลายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีสับปะรดกระบวนการในการย่อยสลายเนี่ยจะช้า เราก็เลยจะใช้สับปะรดด้วย วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะเตรียมถั่วเขียวแล้วก็เทลงไปในไหไว้เลยนะครับตัวนี้ หลังจากที่เราใส่ถั่วเขียวลงไปในไหแล้วนะครับเราก็จะหั่นสับปะรดนะครับ ตัวนี้เราหั่นทั้งเนื้อทั้งเปลือกเลยนะครับ ในการหั่นสับปะรดนะครับยิ่งหั่นเล็กยิ่งดีนะครับตัวนี้หลังจากที่เราหั่นเสร็จเราก็นำมาใส่ในไหนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไปตัวนี้ห้าร้อยซีซีนะครับต่อจากนั้นก็ตามด้วย อี เอ็ม ตัวนี้ก็ห้าร้อยซีซีตัวนี้ถ้าไม่ใส่ก็จุลินทรีย์จะน้อยไปเราจะช่วยในการเร่งปฏิกิริยาในการย่อยสลาย เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของยูเรียน้ำของเราเราก็จะเติมจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเข้าไปนะครับตัวจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยเราเตรียมมาสองลิตรนะครับตัวนี้ถ้าไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้ไม้คนคนให้กากน้ำตาลละลายตัวนี้นะครับ คนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะปิดด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์สาเหตุที่เราใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ในการปิดเนี่ยก็เพื่อที่จะป้องกันแมลงหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็จะเป็นการให้อากาศเนี่ยสามารถถ่ายเทได้บ้างจะมีแก๊สเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับตัวนี้ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มซึ่งตัวนี้เราจะใช้เวลาในการหมักเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ซึ่งในช่วงระยะเวลาในการหมักหนึ่งเดือนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดฝาคนก็ได้เพราะว่าจุลินทรีย์ต่างๆก็จะได้รับอากาศอยู่แล้วก็สามารถที่จะย่อยสลายถั่วเขียวแล้วก็สับปะรดเนี่ยให้ย่อยสลายไปเลยแทบจะไม่เหลือกากนะครับตัวนี้ ครับหลังจากที่เรา หมักเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยการสังเกตนะครับว่าสามารถที่จะใช้เป็นยูเรียน้ำได้ไหมเนี่ยก็คือเราสังเกตจากสีของน้ำนะครับจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะมีกลิ่นหอมของสับปะรดแล้วก็กลิ่นของแอมโมเนียมประกอบด้วยซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นกลิ่นของอ่ายูเรียตัวยูเรียน้ำที่เราทำแล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดนะครับ สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเมื่อเราหมักได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปละลายกับน้ำเปล่านำไปใช้งานได้ทั้งการฉีดพ่นและการลดซึ่งเราจะใช้กับพืชผักสวนครัวที่ต้องการการเจริญเติบโตในช่วงแรกอัตราส่วนที่ใช้งานก็คือเราจะใช้ปุ๋ยยูเรียน้ำเนี่ยยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับเราจะใช้กับพืชในระยะที่เริ่มที่จะงอกก็มีการเจริญเติบโตเรื่องของการขยายหน่อขยายส่วนที่เป็นใบนะครับเพื่อที่จะให้มีความเขียวแล้วก็สามารถสังเคราะห์แสงได้ดี สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ปุ๋ยมีราคาค่อนข้างที่จะสูงหรือว่าสูงมากเราสามารถที่จะนำเอาวัสดุที่อยู่ใกล้ตัวนะครับมาทำเป็นยูเรียน้ำเพื่อที่จะใช้งานทดแทนกับปุ๋ยเคมีเพื่อเป็นการลดต้นทุนซึ่งวิธีการทำยูเรียน้ำวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายมีความปลอดภัยและก็เป็นการลดต้นทุนในการผลิตการทำยูเรียน้ำสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ